ถ้าทาง เอส เอ็ม ได้ยินนะคะบอกว่าเลยค่ะทุเรศค่ะ
คือคือมันไม่ได้นิดหน่อยแล้วลูกมันทุเรศเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับ PaPha Channel เลยนะคะ
วันนี้นะคะทุกคนPaPhaก็จะพาไปแกะค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแกะ Digipack ของ NCT หนึ่งสองเจ็ด กันนะทุกคนเป็นปกของยูตะแล้วก็แจฮยอนกันนะทุกคนเออมาเริ่มแกะเลยดีกว่า อันนี้อ่ะไม่ได้สั่งจองอูสั่งแจฮยอนสั่งยูตะหนูสั่งยู
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
ยังไม่แกะคือจองอูไม่ได้แกะแล้วเพราะว่าต้องไปเคลมร้านก่อนหนูสั่งยูตะ
เราเลยอ่ะ
เราจะไม่บอกชื่อร้านแล้วเพราะว่าอันนี้คือเกิดข้อผิดพลาด
ผิดพลาด อันนี้คือผิดพลาดขนาดถ่ายคลิป
อีกหนึ่งมามาดูแจฮยอนดีกว่า
ไม่รู้ว่า
อ่ะอันนี้โปสเตอร์ให้เปิดเลย
อันนี้คือสุ่มปะ
ไม่ไม่สุ่ม
โอเค
ได้เป็นแจฮยอนเลย
ขออนุญาตดูนะ ขออนุญาตดู
หล่อมากที่กูบอกว่ากูไม่ให้มึงแล้วได้ไหมกู
คืออย่างนี้เลยใช่ไหม ดูดิทุกคน
หล่อมากอ่ะกูให้มึงเปิดการ์ดเองให้สุ่มเองหมดเลยอ่ะให้ใช้ดวงมึงเลย
เชี่ยหล่อมากมากเก็บไว้ก่อนอันนี้มันเปิดยังข้างในเหรอ
อืมดึงออกมาเลย
ดึงออกมาคือสุ่มเหรอหรือว่าอะไรอะหรืออะไรอะ
การ์ดอยู่ตรงไหนอะการ์ดอยู่ตรงเนี้ย
แล้วอยู่ตรงไหนอะ
อันนี้ออกมาก่อนอันนี้ออกมาก่อนอุ้ยอุ้ยออกมาจะหมดแล้วอุ้ยนี่ไง
อุ้ยอุ้ยนี่ไงการอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่ะดูอันนี้ก่อนดูอันนี้ก่อนหนึ่งสองอุ้ยใครวะ
อุ้ยนั่นไงอุ้ย อุ้ย ก็เห็นแล้วดิ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่รู้ไง
ลายเซ็นอะ โอ้จำไม่ได้ด้วยของใครอะ
คือกูจำไม่ได้
แต่ไม่น่าใช่แจยอนป่ะไม่เป็นใครหนึ่งของเจ็ดเป็นใครบ้าง
อืม มีหลายคนอะมีเก้าคนจองอูยูตะพี่ทยงโดยองจายอนจอนนี่แจชานมาร์คมาใครขายทุกคนเลย
อุ้ยทำไมเหมือนมาร์กจะมาเลยวะเมื่อกี้เห็นตัวเอ็มอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลายเซ็นมาไม่ใช่จำไม่ผิด
ใช่เหรอโอเคใครใครจะมาหนึ่ง
แต่ใบนี้กูได้ใจยอนแล้ว
ใช่เหรอหนึ่งสองสามปุ๊บ
อืม เอ้ยกูได้ใจยอนอีกใบใบนี้มึงอะต้องให้กูเพราะว่าใบนี้กูได้ใจยอน
อ๋อเขียนเห็นตรงนี้เป็นเอ็มไง คือแบบเป็นอย่างเงี้ยคือไม่ได้อ่านด้วย
อ๋อ เออกูจำลายเซ็นไม่ได้ อีกใบอีกใบอีกใบอยู่นี่อยู่นี่
ขอทนะนะ ถ้าจะมาทั้งทีก็มาให้หมดเลยจริงๆ
แต่ใบนี้กูได้แล้วไงเป็นใจยอน
อืมถ้าจะมาทั้งทีอ่ะขอได้ไหมขอใช้ดวงตัวเองหน่อยได้ไหมนิดนึงว่าคนนี้จะเป็นใครวะ
อ๋อได้ได้
อันนี้คือมันพลิกอยู่หรือมันอะไรข้างหลัง
ไม่รู้ ไม่มันมันข้างหลังไง
อ๋อมันมีลายเซ็นเหรอ
เออมีลายเซ็น
อ่าอ๋อเดี๋ยวเขาเดี๋ยวกูปิดลายเซ็น
หนึ่ง
หนึ่งสองสามปุ๊บใครอ่ะ
ใจดอกกูมา เจโดมาคู่กันทุกคน
อุ้ย
นี่ใบนี้อ่ะมึงเอามาแลกกับกู อันนี้คือแกะของพี่แทยงแล้วได้เป็นแจฮยอน
อุ้ยแต่แต่ไม่มีพี่ไทยงมาเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรกูซื้อแล้ว
โอเค โอเค
อันนี้เราก็คือทำการแลกกันนะคะทุกคน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยมือไม้สั่นด้วยนะจ๊ะเฮ้ยแล้วโดยงน่ารักมากทุกคน
คือแบบคือวันนี้มือขึ้น
แต่ว่าปกนี้ไม่ได้แกะอ่ะ มันเป็นจองอูอ่ะ
เออใช่
เราแกะได้เองค่ะ
วันวันนี้ใช้โดนหมดละ ใช้โดนมาหมดละใช้โดนมาหมดละอุ้ยตอนนี้ไม่ได้แก่อ่ะ
หมดละ อันนี้ให้ เออ นี่ไม่ได้แกะของ อะไรชื่ออะไรนะ ยูตา เพราะว่าเขาส่งมาผิดเป็นจองอู
ต้องไปเคลมเพราะว่าเราไม่ได้สั่ง
อืม
โอ้โห
อันนี้มีรูปข้างในอีกประมาณสี่รูป
ตลอดจริงดูดิ ตลอดจริงหล่อจริง
ไม่มีโดยอง ไม่มีโดยองนะทุกคน
วิยูตาแบบอย่างนี้เลยเหรอ
ถอดเสื้อเลยกูแบบ อุ้ย ซื้อเลย
วิแต่แบบวิ นี่คือของดีนะวิคุณ
อืม รูปดีจริง
คือดีจริงดูดิ สวยอ่ะ โอ้
รูปดีทุกรูปมึงบั้มเนี้ย
โอ้โอ้โอ้ดีจริง
เสียดายมึงไม่ไปคอนนะ
โอ้อุ้ยเฮีย อืมทำไมได้ไปคอนอุ้ยอยากไปคอนนะ
เนี่ยคือสมัครรอบ member ไปขนาดสมัครอ่ะ กูกดได้ตอนหนึ่งนาทีสิบสามวิอ่ะ คิวที่สองร้อยยี่สิบเก้าทุกคน
อืม
คือ แต่ไม่ได้คือกูไปรอเซเว่นตั้งแต่วันที่สี่นะทุกคนตอนห้าโมงถึงสองทุ่มทุเรศเหี้ย ทุเรศนะคะ ถ้าทาง เอส เอ็ม ได้ยินนะคะ บอกว่าเลยค่ะตัวทุเรศค่ะ
คือคือมันไม่ได้นิดหน่อยแล้วอะรูปมันทุเรศเลยอะ นี่ดีเนาะ
อืมอ่ะได้มีของยูตะดูของมิเทยงแทนแล้วกันเนาะทุกคน อันนี้เป็นปกของมิเทยงนะทุกคน
อืม
อันนี้เราแกะได้เป็นเอ่อแจฮยอนกับยูตะนะทุกคน ก็แจฮยอนใบที่ให้แนนกับยูตะใบนี้นะทุกคน สรุปลืมเอามา ไอ้ที่เป็นลูกอ๋ออยู่นี่ นี่นะปกก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน เออ ไม่มีโดยองเหมือนกันทุกคน มาก่อนด้วย โคตรเหี้ย อี เอ็มมึง
ทำไมถึงไม่มีโดยองอะ
รีบ รีบไปนิดนึง
พ่อ
รีบไปนิดนึง
ขออนุญาตด่าพ่อเลยได้ไหม
แล้วบอกว่า แล้วถ้าใครจะส่งเคมกลับก็คือประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ซึ่งกูก็ไม่มีเงินส่งกลับไปอย่างนั้น เราก็ต้องรออีกประมาณล้านปีถึงจะได้ ก็เลยแบบไม่เอาก็ได้ไม่เป็นไร เนี่ยนะทุกคน เออ ก็มีรูปอย่างเงี้ย กูชอบรูปไหนวะ ไม่ได้อยู่ในนี้หรอ เออไม่น่าจะอยู่ในนี้มั้งอยู่ในบัม อ๋อชอบรูปนี้อันนี้ เออ เนี่ยนะทุกคนก็ประมาณนี้
โอ้ยเสียดายอีกอันหนึ่งไม่ได้แกะวันนี้อุตส่าห์ดวงขึ้นนะ
โอ้ยเสียดายอะ เออดวงอุตส่าห์มาเนี่ยคือวันนี้ใส่เสื้อขาวดำมามันแบบมงคลไง แล้วก็นี่โปสเตอร์
เชียยังตึงอะ เสียดายว่ะเฮีย
เสียดายว่ะ
ไม่เป็นไร
เออเดี๋ยวเราไปแกะลง TikTok
อืม
ก็คือตอนนี้เราไปสิงอยู่ใน TikTok
ใช่ก็ที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าไปอยู่ใน TikTok
อืมใช่เพราะว่า TikTok ไม่ได้ถ่ายคลิปตัวเองไงไปตัดต่อเอา
ทุกคน
ก็เลยได้ลงนะทุกคนอืม
อืมแต่นี้ก็น่าจะแบบมานั่นแหละ
คือปกกูไม่เอากลับบ้านเลยนะคือกูต้องให้มึงค่ะ
เออเออ <laughs> มึงเอากลับบ้านแล้วนะกูก็จะแปลกๆแล้วทำไมของกูเหลือแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
กูไม่ได้เอากลับบ้าน
นะก็นั่นแหละแล้วก็ เดี๋ยวรอคลิปไปคอน
ใช่ก็คงคลิปคลิปอีกทีก็คือไปคอน
หนึ่งสองเจ็ด เพราะตอนนี้ไม่น่ามีอะไรลง คือตอนนี้เรา
คอนน้องดีมเราก็ไม่ได้ไปเพราะว่าไม่ตื่นมากดนะทุกคนหกโมงค่ะใครจะตื่นก่อน
ใช่ อืม คือแบบแค่ไม่ได้ตื่นแล้วนี่หนึ่งสองเจ็ดไม่ได้ไป พอ บอกให้ปะละนะทุกคนแล้วแบบมีอะไรอีกไหม
ก็เดี๋ยวเราจะไปอันนี้เราจะไปเขาเรียกว่าไงนะไปรับไปส่งหนึ่งสองเจ็ดคือเราคุยกันแต่แรกแล้วว่าเราจะไปรับไปส่งหนึ่งสองเจ็ดอืม
แล้วก็น่าจะทำลง YouTube แต่น่าจะไปรวมอยู่กับ
ใช่
คอนคลิป
คอน
หรือว่าจะทำแยก
เออ ทำแยกไหมล่ะจะได้มีมึงไง
ไม่ อันเนี้ยควร คุยหลังบ้านไม่ใช่คุยต่อหน้ากล้อง
เออใช่
<laughs> นะ
<laughs> เออนั่นแหละนะทุกคน
นั่นแหละเดี๋ยวจะยังไงเดี๋ยวก็มาอัปเดตอีกทีเนาะแล้วก็จะพยายามลงคลิปในช่อง
ใช่ ใช่
YouTube นะขอโทษที่ไม่ได้ลง ก็นั่นแหละไปติดแพลตฟอร์มอื่นนะทุกคน
อืม
ก็ไปติดตามมาได้ชื่อชื่อชื่อเดียวกันเลย TikTok อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เดี๋ยวจะแปะรูปไปให้
เดี๋ยวปึงปึงปึงนะโอเคปะวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วถ้าเกิดชอบอยากให้เราทำคลิปก็กดไลค์กด
โอเค
subscribe กดกดไลค์ลืมพูดพูดลืมลืม
อืม กด เออกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวจะกลับมาเร็วๆนี้นะทุกคน
บ๊ายบาย
coming soon
PaPha Channel is coming soon นะทุกคน
สรุปทางร้านก็บอกว่ายกปก digipack จองอูให้เราเนาะทุกคนเราก็จะหายูตะมาให้แทนนะทุกคนก็คือทำน่ารักมากเกรงใจสุด นี่นะทุกคนอันนี้ก็เป็นปกของจองอูนะคะทุกคนดีอะดีเด้อสู นี่นะโปสการ์ดไม่ใช่เออปกอะไรใครนะลูกต้องอุ๊ย เอาใช่เลยเลยยูตะกับแจยอนมาหา งงจัดเอ้ยเราได้นี่ด้วยได้คนละใบกับที่มีของยูตะนะคะทุกคนนี่นะทุกคนฉันว่าได้แจยอนมาเหมือนเดิมนะทุกคนที่ฉันมีใจลงคิดว่าไงไม่ขายนะคะสรุปเก็บไว้เองนะคะทุกคน แล้วก็เอาไม่ใช่แล้วก็นี่นะทุกคน นี่เป็นรูปของจองอูนะคะก็มีแต่แอโรยองแล้วนะคะอุ้ยเก๋มาก เนี่ยคือกิโกชัน ภาพดีแล้วสูงภาพดีนะเดี๋ยวเราฟังโอ้น่ารักมากเลยทุกคน ทุกคน